อาหารเช้าง่ายๆที่หลายคนมีติดบ้านไว้ ถ้าเกิดกินมากๆหรือกินนานๆ ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานและไตเสื่อมได้โดยไม่รู้ตัว ถือเป็นอันตรายแฝงที่เราคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ นายแพทย์นันทพล พงษ์รัตนามาน อาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าระบุเลยนะคะว่าอาหารดังกล่าวจะมี 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกซีเรียลค่ะ ทั้งซีเรียลเคลือบน้ำตาล หรือซีเรียลที่มีรสชาติต่างๆ อันนี้เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคไตได้ เนื่องจากซีเรียลเป็นอาหารประเภท ultra processed food นั่นหมายถึงอาหารที่ผ่านกระบวนการเยอะๆ กินมากๆ ร่างกายจะถูกกระตุ้นอินซูลิน ถ้าเกิดบ่อยมาก ร่างกายอาจจะเกิดภาวะดื้ออินซูลิน จนอาจจะเกิดภาวะเบาหวานไปจนถึงไตเสื่อมตามมาได้ 2. ขนมปังขาว ซึ่งเป็นอาหารประเภท High Processed Food อาจจะไม่มากเท่าซีเรียลนะคะ แต่ว่าขนมปังขาวเนี่ยเขาจะมีการขัดสีและกากใยอาหารน้อย การบริโภคอาหารประเภทนี้ บวกกับการรับประทานกับเนยน้ำตาลนมข้นหวานหรือแยม ก็สามารถที่จะไปกระตุ้นอินซูลิน จนร่างกายเกิดภาวะดื้ออินซูลิน เพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวานและไตเสื่อม จนต้องอาจฟอกไตไปตลอดชีวิตได้อีกเหมือนกัน รวมไปถึงเสี่ยงต่อโรคอ้วนด้วย 3. ขนมเบเกอรี่ ทั้งแพนเค้ก วาฟเฟิล ครัวซอง และอื่นๆ อาหารประเภทเบเกอรี่เป็นอาหารประเภท Ultra Processed Food ค่ะ จะมีส่วนผสมค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแป้ง ครีมเทียม เนย น้ำตาล และอื่นๆ ซึ่งก็แน่นอนล่ะ จะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน จนเป็นต้นเหตุของโรคเบาหวานและไตเสื่อมได้ด้วยเหมือนกัน หลายคนได้ฟังแล้วอาจจะเกิดความกังวลนะคะ เรายังสามารถรับประทานอาหารเหล่านี้ได้นะ แต่ไม่ควรจะกินซ้ำๆบ่อยๆ หรือทุกวันค่ะ ควรจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปรับประทานอาหารเช้าประเภทอื่นๆ ที่ให้สารอาหารที่หลากหลายมากขึ้นบ้าง เช่นข้าวต้ม โจ๊ก ต้มเลือดหมูและอื่นๆ รวมถึงอาหารที่มีส่วนประกอบครบ 5 หมู่ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน และลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานและโรคไตด้วยค่ะ เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนการกินอาหารต่างๆ เราต้องเลือกดูให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าจะเสี่ยงกับอาการท้องเสีย ก็เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องที่บอกต่อๆกันมา ว่าเวลาท้องเสียให้ดื่มน้ำอัดลมผสมเกลือ และหลายคนก็คงจะเคยลองดื่มมาแล้ว แต่ข้อเท็จจริงทางการแพทย์ของเรื่องนี้เป็นอย่างไร วันนี้คนหลังข่าวมีคำตอบมาฝากค่ะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้ออกมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ว่าความเชื่อที่ว่านี้ไม่จริงเลย แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้วิธีการนี้ด้วย เพราะในน้ำอัดลมเนี่ยจะมีปริมาณน้ำตาลที่สูงกว่าในน้ำเกลือแร่ นอกจากนี้ก็ยังมีการอัดแก๊ส ถ้าหากดื่มเข้าไปอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือทำให้อาการท้องเสียแย่ลงได้อย.ได้แนะนำค่ะ ว่าถ้าเกิดมีอาการท้องเสีย โดยปกติการดื่มผงน้ำตาลเกลือแร่หรือ ORS จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยบรรเทาอาการสูญเสียน้ำจากอาการท้องเสีย ประกอบกับการพักผ่อนให้เพียงพอไม่กินอาหารรสเผ็ดหรือรสจัดถ้าหากมีอาการอาเจียนอย่างรุนแรง อุจจาระมีมูกเลือด มีกลิ่นเหม็น มีไข้เกิน 38.5 องศาเซลเซียส ควรต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง การดื่มน้ำอัดลมผสมเกลือไม่สามารถแก้อาการท้องเสียได้ค่ะ และอาจจะทำให้อาการแย่ลงได้อีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งข้อสงสัย ขวดน้ำดื่มพลาสติกที่นำไปตากแดดในรถ หรือแช่แข็งอันตรายหรือไม่ จริงหรือไม่ที่ว่า น้ำในขวดพลาสติกที่ตากแดดอยู่ในรถ หรือแช่ในช่องเย็นเป็นอันตรายต่อสุขภาพ วันนี้คนหลังข่าวก็มีคำตอบนะคะ ทำไมถึงได้บอกว่าขวดพลาสติกใส่น้ำอันตราย สารที่พูดถึงว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายในร่างกายของมนุษย์ นั่นคือสารที่มีชื่อว่าไดออกซินค่ะ ไดออกซินจะเป็นสารพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของสารเคมีจำพวกอะโรมาติกที่จะมีคลอไรด์เป็นองค์ประกอบเท่านั้น ซึ่งเป็นการเผาไหม้ที่อุณหภูมิประมาณ 200-300 องศาเซลเซียส ถ้าเกิดเผาที่อุณหภูมิสูง หรือน้อยกว่านั้นก็จะไม่เกิดสารพิษชนิดนี้ และสารพิษชนิดนี้ไม่มีใช้ในอุตสาหกรรมใดๆในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นการเกิดสารพิษชนิดนี้จึงไม่ได้เกิดจากการปนเปื้อนในกระบวนการผลิตจากอุตสาหกรรมค่ะ ตัวอย่างการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ที่มักจะเกิดขึ้น เช่น เหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน เนื่องจากภายในบ้านมีสายไฟที่ทำจากพลาสติกประเภท PVC ที่มีสารอะโรมาติกคลอไรด์เป็นส่วนประกอบทำให้เกิดสารไดออกซิน หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำจากพลาสติกไม่ติดไฟ อย่างโทรทัศน์ โทรศัพท์ หากเกิดการเผาไหม้ก็สามารถเกิดสารพิษชนิดนี้ได้ โดยอันตรายสำหรับสารพิษชนิดนี้ก็คือเป็นสารก่อมะเร็งนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามขวดพลาสติกที่บรรจุน้ำดื่ม อย่างขวดเพชรที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในเมืองไทย ไม่ได้มีส่วนผสมของไดออกซินนะคะ การนำขวดพลาสติกบรรจุน้ำดื่มไปแช่แข็งในตู้เย็น ก็ไม่ได้ทำให้สารไดออกซิน หรือสารอันตรายใดๆละลายออกมาจากขวด หรือน้ำแข็งไม่ได้ดูดเอาสารไดออกซินออกมาจากขวดพลาสติกอย่างที่บางคนเข้าใจผิดกัน รวมถึง FDA องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา ก็มีการออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวอ้างต่างๆ ว่าจะมีสารเคมีจากพลาสติกแพร่ออกมาสู่อาหารให้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค แล้วบอกด้วยว่าไม่มีหลักฐานว่าขวดพลาสติกหรือภาชนะพลาสติกต่างๆจะมีสารไดออกซินค่ะ นอกจากนี้ขวดน้ำดื่มพลาสติกที่ตากแดดทิ้งไว้ในรถยนต์ก็ไม่ได้มีสารพิษไดออกซินเกิดขึ้นมีการยืนยันกันออกมาจากนักวิชาการหลายคนจากสถาบันพลาสติกและจากการทดสอบวิเคราะห์จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2557 ที่สรุปออกมาได้ว่าไม่เคยมีรายงานการตรวจพบไดออกซินในพลาสติกและสารเคมีต่างๆที่มีการกล่าวอ้างว่าละลายออกมาจากขวดพลาสติกทั้งในสภาวะอุณหภูมิสูงหรือสภาวะการแช่แข็งซึ่งไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนว่าเกิดขึ้นได้ค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ